น้องแมวนะครับมาอาบน้ำตัดขนสั้น เพราะว่าขนน้องเริ่มยาวแล้วก็พันกันเป็นก้อนนะครับ แล้วมีปัญหาเรื่องขนหลุดร่วง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัดขนสั้นแล้วจะเป็นยังไง เสร็จแล้วนะครับ น้องอาบน้ำตัดขนสั้นเป็นทรงหน้ากลม ตัวสั้นเหลือครึ่งเซนนะครับ ไว้รองเท้าบูทไว้หางทรงหางสิงโต หรือว่าไว้แค่ส่วนปลายนะครับ เพราะว่าจะช่วยลดความอับชื้นที่อยู่บนผิวหนังและขนได้นะครับ จะได้แก้ปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหนังด้วยนะ พอน้องเริ่มมีปัญหาสุขภาพผิวหนังเห็นไหม ตรงส่วนหางนี้จะเป็นรอยผื่นแดงผื่นคันแบบนี้นะครับ ตัดขนสั้นแล้วจะได้ดูแลง่าย ทายาได้ทั่วถึงนะครับ จะได้ไม่เก็บความชื้นแล้วก็จะจะได้ไม่เป็นผื่นแดงผื่นคันลุกลามนะ แล้วก็ตรงใต้คางเห็นไหมครับ ดูนะฮะ ตรงริมฝีปากน้องนะอาจจะเป็นเชื้อรานะ ยังไงต้องไปหาคุณหมอแล้วก็ตรวจดูสักหน่อยหนึ่งนะ จะได้หายไวๆ ทรงขนสั้นข้อดีก็คือไม่สะสมความชื้นที่ผิวหนังและขน ทำให้น้องไม่เป็นผื่นแดงผื่นคันนะ ลดกลิ่นอับ ลดโอกาสการเกิดโรคผิวหนังด้วย ลดการสะสมความร้อนในร่างกาย น้องจะได้ไม่หอบเวลาที่อากาศร้อน ลดการสะสมเห็บหมัดด้วยนะครับ เพราะว่าขนสั้นแล้วก็เห็บหมัดจะได้ไม่มาอาศัยอยู่บนตัวน้องนะ อันนี้เป็นข้อดีของของทรงขนสั้นนะครับ สนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ เรามีบริการรับส่งด้วย รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ ร้านอยู่ในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับ อยู่โซนร้านปลา หาร้านไม่เจอยังไง ติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับอยากกลับบ้านแล้ว อาบน้ำตัดขนไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบนะครับ <laughs> น้องขู่อยู่เลย สบายตัวแล้วได้กลับบ้าน เดี๋ยวแม่มารับ